สวัสดีจ้า สวัสดีครับทุกคน สวัสดีจ้า มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมในเกม Roblox แต่ใน map Horror อะไรนี่แหละ เฮ้ย เข้าคนเดียวด้วย เข้าสองคนได้ไหมวะ มันมีเข้ากี่คนบ้าง3คน ไม่ค่อยกล้าเล่นด้วย นี่ผมเปิดกล้องครั้งแรกเลยนะเนี่ย ที่จริงอ่ะ อยากจะเปิดตั้งนานแล้วแหละ หน้ากากก็ซื้อมาตั้งนานแล้วแต่ว่ากล้องอะไรหลายๆอย่างมันยังไม่มา แต่ว่าพอใส่แล้วรู้สึกว่าเล่นค่อนข้างลำบากนะ วิสัยทัศน์มันค่อนข้างแย่มาก แต่ก็พยายามเล่นนะฮะ <laughs> ง่วงนอนมากเลยเมื่อคืนนอนตี 2ได้ผม ไปกันทุกคนดีกว่า ไปไหมจ๊ะ เข้าห้องไหน ขอร้องแหละ ไปแบบหลายๆคนอ่ะ เข้าไหม เข้ามาเร็ว ไปด้วย โอเค อีก2คนเร็วฮะ มาเร็ว มาเร็ว เหี้ยเอ้ย 16 วิ 15 วิแล้ว ไม่มีใครเข้ามาเลย อีก2คน อีก2คน เฮ้ย เดี๋ยวมันให้อะไรเนี่ย อ๋อ ชิบหายแล้ว เฮ้ย ตาจะปิด ง่วงนอนมาก เราขอจัดทรงขนแป๊บนึง มันบัง แต่ว่าเล่น แต่พอผมใส่หน้ากากผมไม่กลัวผีเลยนะ เพราะผมตาผมต้องมองตรงอย่างเดียวถึงผมจะมองเห็นอะ อือฮะ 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 กด S X เหรอ โอ้โห 86 อ่าฮะ โอเค player คนที่2กำลังเข้า loading นะฮะ ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะแบบนี้ ค่อนข้างน่ากลัวอยู่
Laughter.
<coughs> กด X แล้วนะ
Its rooms were filled with warmth.
แต่ไม่มี คนกดด้วยอ่ะ
Darkness took everything.
กดไปแล้ว1 คนนะฮะ
A mistake be broken
แค่เริ่มก็น่ากลัวแล้วอ่ะ
through forbidden rituals hidden in ancient books scattered across the mansion.
เนี่ยนิทานอะไรวะเนี่ย
Now, you are the chosen.
กดสักทีอ่ะ ตั้งแต่แรก <laughs> มาแล้ว อะไรอ่ะ ไม่นะ What กดไฟ ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ ขอให้มันไม่น่ากลัวทีได้ไหม ขอให้เป็นอย่างที่คิดนะ เล่นปกติ โอ้ย ตาจะลาย อ่าฮะ กดซิลหรือกด C นะฮะ C คือนั่ง คลิกขวา อ่าฮะ อ๋อ กดชิป ไม่รู้อะไรเหมือนกัน เอ้ย ตกใจ เฮียนึกว่าอยู่สองคนแล้ว เออขอให้มันเป็นแมปแบบท่องเที่ยวอันเนี้ย เฮ้ยจ้าอะไรอ่ะเอ้ย อีดอก มาเร็ว อีกาอีกาอีกาหม้อขนาดเอ้ย เฮ้ย ไม่น่าใช่มั้ง อะไรอ่ะอ๋อหลุมศพ เฮ้ย จึง ประตู เจ๊ เฮ้ย
Welcome, mortals. You've dared to enter our domain.
เปิด
Now, there's no turning back. It's just the beginning.
<laughs>
The more you struggle,
เฮ้ยอะไร อ่ะ
the worse it... <laughs>
ไม่รู้กูแอบแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยทำอะไรวะ ให้หลบเหรอ เปิดตาโตได้ไหม โอ้ย ไม่ทำอะไร ไม่นะ โอ้โหแอบใต้โต๊ะก่อน อือฮะ โอ้โหไม่ขึ้นแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้โอ้ยเปิดไฟให้คอยแน่ เปิดไม่ได้ กูแอบได้อย่างเดียว มาเร็ว come on baby มันให้ลงข้างล่างแน่เลยอ่ะ อยู่ไปนะไปแล้วนะ มันมีอีก สัตว์น่ากลัวจัง อือฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ ฮะมันทำอะไรวะ อือฮึ เฮ้ย เฮ้ย โอ้มีที่แอบอยู่แล้ว ทำอะไรวะ หาเทียนหรือเปล่า เฮ้ยไปไหนไปแล้ว เฮ้ย แมงสาบปีเตอร์ เอ้ย มันเก็บแล้ว เฮ้ ไปด้วย ไอ้เหี้ย อะไรมันให้กดเลย โอ้ยต้องกด F ตลอดเหรอถ้าพลาดอ่ะไม่อยากพลาดไม่เอา แล้วเพื่อนอีกคนนึงไปไหนแล้วอ่ะ เอ้ย เอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ โอเค อย่าบอกเหลือ2คนแล้วนะ อ๋อไม่ต้องซื้อด้วยไม่เอาไม่เอา อีกคนไปไหนแล้วอ่ะ เสียงไม่ค่อยดีแล้ว เฮ้ย เสียงไม่ดีแล้ว ใช่ไหม ของมันลอยได้ นี่ของมันลอยได้ ตัวแบตเตอรี่ เอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย แอบ ห้องประตูลับอ่ะ แล้ว Go to the office โอ้ยไม่มีอะไรดีนะมีแมปธรรมดาให้กูเล่นไหมเนี่ย เฮ้ย อย่าปิดดิ เฮ้ย เอ้ยกูไปแล้ว มันกิ้งเอ้ย กูแอบก่อน ไม่ใช่ เก่งจังวะ เฮ้ย เฮ้ย ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แอบก่อน มึงไปเก็บกุญแจทำไมวะ เราสามารถจบแมปได้การกด Ctrl และ F4 นะฮะ มันคืออะไร มันไม่ทำอะไร ทำไมเมื่อกี้มึงแหลกอะ เหมือนรีโหลดอะไรสักอย่าง มันมีอะไรกำลังจะมา ใช่ไหมใช่ไหมจ๊ะ ไม่น่าใช่มั้ง มันขึ้นมาแล้ว bro อย่า มันมาแล้ว เฮ้ย เล่นแค่แบบเดียวกูก็จะร้องแล้วเนี่ย เอามองไม่เห็นด้วย เรากด E ไม่ได้นะกด E คือ กูตาย ไปแล้วเหรอ เสียงไม่ดีแล้ว เฮ้ย ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนมันมามันมา มันอยู่ใกล้ๆใช่ไหม หัวใจเต้นแรงแล้ว หน้าแดงทุกที ใช่เธอหรือเนี่ย ก็ไม่เห็นหน้าโกเลยนะ เอ้ย สัตว์ โบร มึงทิ้งกูแล้วเหรอ เฮ้ย กูไปแล้ว ไอ้เหี้ย ก็ครับทุกคนผมขอ จบแบบนี้เพียงแค่นี้นะถือเป็นแบบแมปออเดิร์ฟ เดี๋ยวผมไปเล่นแบบอื่นดีกว่า <laughs> โอเคนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลงแบบนี้ไปด้วยแล้วกัน ขอบคุณครับที่หลงเข้ามาดูแป๊บๆก็ยังดี อี
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ตรงจุดนี้เลย ไปแล้ว บ๊ายบาย หวัดดีจ้า